เสนอคุณวิภาวิภาอยู่ตรงไหน ยกมือเฉยๆไม่ต้องลุก วิภานะครับมีคนเสนอวิภาขอผู้รับรองครับ รับรอง โอเค ไม่กี่คนก็ได้ยังไม่ขอมติ ใครจะเสนอใครเพิ่มอีก ไม่มีนะผมจะนับ1 ถึง 3นะครับ1 2 3ถึงว่าจบนะครับอันนี้ขอมติเลยใครเห็นว่าคุณวิภา เหมาะสมเป็นประธานอสมหมู่หนึ่งยกมือครับ ผู้ต่อไป มีคนเสนอคุณสมพรขอเสียงรับรองครับ ขอมือรับรอง โอเค ใครจะเสนอคนอื่นเพิ่ม 1 2 3ไม่มีเนาะ ขอมติเลยครับคุณสมพรสมควรเป็นประธานหมู่ที่สอง มีใครเสนอคนอื่นเพิ่มไหม1 2 3ไม่มีเนาะเอาทางนั้นขอมติครับใครเห็นว่าคุณพี่ละไม ควรเป็นประธานหมู่สามยกมือครับ คนอื่นเพิ่มยก 1 2 3บอลอดนะเจ้า เอา ขอมติหมู่สี่ครับใครเห็นว่าคุณสุรินทร์ ควรเป็นประธาน แต่ว่ามยกเนี่ย มีความเสียใจเลย ต่อไปหมู่ที่ห้าครับเต็มใจบ่นอน เอาคนอื่นครับมีใครเสนอคนอื่นเพิ่ม1 2 3ขอมติเลยครับขอมติให้คุณละไมครับ ฝั่งนี้ของเรา มีใครจะเสนอเพิ่ม1 2 3เอาขอมติให้ป้าสิริ เป็นเอกฉันท์นะครับลองเนาะ ใครจะเสนอคนอื่นเพิ่มครับ 1 2ว่ามีใครอยากแข่งกันนายกบอก 3เอาไม่มีครับเอาขอมติให้พี่รองครับ โอเค เอาคนไหน มีใครเสนอเพิ่มไหมครับ 1 2 3ไม่มีนะครับขอมติให้คุณวันเพ็ญครับ โฮม มีใครจะเสนอใหม่เพิ่มอีกไหมครับ1 2 3ขอมติให้ คุณโฮม ยกมือว่าอะไรเจ้าของนั่น ว่าเอาบอก <laughs> อ้าวเป็นเอกฉันท์เลย นะ จันดีเนาะ
จัน
จัน
จัน ชื่อจันแต่นามสกุลดีจันหอม
อ๋อจันดีจันหอม มีใครเสนอเพิ่มไหมครับ1 2 3ไม่มีนะครับขอมติให้คุณจันครับ ใครเห็นด้วยยกมือครับ มีคนบ่ลงมีคนบ่ยกบ่11 11เชิญเสนอครับ รัตนาคนไหน มีใครจะเพิ่มอีกไหมครับ1 2 3ไม่มีนะครับ ขอมติให้คุณรัตนาครับใครเห็นด้วย เอามือลงครับใครไม่เห็นด้วยครับ ไหนสองคนเนาะอันนี้เป็นรอง ต่อไปนิรันยิก อันนี้กับปริ เลขามีไหม เลขา เอา นะครับก็เป็นสิทธิ์ของประธานที่จะเลือก ส่วนคนอื่นๆก็ถือว่าเป็นกรรมการที่จะเป็น ประธานระดับตำบลครับเชิญครับใครจะเสนอใคร เสนอคุณรองผู้ดวงลำ นะครับ นะ เอา ตอนนี้มีเสนอมาคนหนึ่งมีใครจะเสนอเพิ่มไหม ผมจะนับนะ 1 2 3ไม่มีใครเสนอเพิ่มก็แสดงว่าเป็นมติ ของตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันทั้ง13ท่านใครเห็นว่าคุณรองภูดวงลำ ควรจะเป็นประธานอสมตำบลพระครูขอให้ยกมือครับ โอ้ เอายกมือครับเอาข้างในด้วยเอา โอ้ ครับ เป็นกำลังใจให้กับประธานคนใหม่เนาะเอาขอเสียงปรบมือสวดๆให้หน่อยครับ ในโอกาสนี้ก็จะให้ประธานคนใหม่เนาะแต่หน้าเก่า ประธานคนใหม่แต่หน้าเก่ามา พบปะมาพูดคุยกับสมาชิกสักนิดหนึ่งเชิญครับ
เลือกไม่ก็ได้เก่านะคะขอขอบคุณหลายๆนะคะที่ไว้วางใจในการทำงานในครั้งนี้นะคะที่ได้ดีที่สุดนะคะสำหรับอสมของเราทุกคนค่ะขอสวัสดีนะคะ